สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาทานลาบหมูกับชูศรีกันเนาะ มาค่ะเพื่อนๆเนาะมาทานลาบหมูกันเนาะ วันนี้ชูศรีซื้อลาบหมูมา หกสิบบาทเนาะ แล้วก็มีข้าวเหนียวเนาะ ซื้อข้าวเหนียวมาสองห่อซื้อแคบหมูมาสิบบาทแล้วก็ซื้อเครื่องในไก่เนาะตับไก่เนาะ มาสามไม้เนาะสามสิบบาทเนาะ มาทานกันเนาะมาทานมื้อ มื้อเที่ยงกันเนาะ แล้วก็มีกล้วยกล้วยน้ำว้าเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านให้มาเนาะ เพื่อนบ้านให้มาหวีหนึ่งนะก็เอามาจากสวนแล้วก็แบ่งมาให้เนาะ มาทานกันนะคะเพื่อนๆเนาะ เจ้านี้ชูศรีกินนานแล้วนะเขาทำก็ทำอร่อยเนาะ เนี่ยนะ ชูศรีเวลากิน กินลาบหมูก็จะนึกถึงส้มตำเนาะ อยากจะซื้อมาสองอย่างนะแต่ว่ากินไม่หมดนะคนเดียวกินไม่หมดนะเพื่อนๆ ก็เลยต้องซื้อมาอย่างเดียวนะที่จริงอ่ะอยากกินทั้งสองอย่างเลยนะ เดี๋ยววันหลังค่อยซื้อมา <laughs> วันนี้วันนี้ซื้อมาอย่างเดียวก่อนเนาะ <laughs> กินอย่างเดียวก่อนถ้ากินสองอย่างนี่ไม่หมดแน่ๆเลย มาทานด้วยกันนะเพื่อนๆเนาะมาทานมาทานด้วยกันเนาะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆเนาะมาทานด้วยกันนะมาทานกับชูศรีนะ มาค่ะมาทานด้วยกันเนาะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆเนาะมาทาน ลาบหมูกับชูศรีกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์สักหนึ่งไลค์เนาะกดแชร์สักหนึ่งแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้ Dayชูศรี Day เนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ชูศรีก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ชูศรีก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะก็เลย ไปซื้อส้มตำมาก็เลยถ่ายให้ให้ดูนะว่าวันนี้ชูศรี <laughs> จะถ่าย จะจะทานไอ้ ลาบหมูเนาะลาบหมูข้าวเหนียวไก่ เครื่องในไก่เนาะแล้วก็แคบหมูนะอาหาร มื้อนี้เนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ